ร้านค้า เห็นไหมเปิดมาคือมีเลือดค้างไว้เลยแล้วก็มี stamina อามีเท่าไหร่
เอาเราอยู่ร้านค้าเหรอ
เอออามีเท่าไหร่
กูมีเจ็ดสิบหก
เออโอเค
แล้วมึงเดินไปไหนมึงเนี่ย
stamina เหรอ สตา stamina มีเท่าไหร่
stamina มีเจ็ดสิบ
เห็นโอเคนี่คือ save ต่อแล้วนะอันนี้ขนนกอุ้ย ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะตะกี้กะว่าจะเอาขนนกอ่ะ เนี่ยทำลายข้าวของเลยละแล้วจะหาของยังไงล่ะทีนี้
เดินหาไง
เอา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 ขนนกปะเพื่อที่เราจะได้อันนี้
ขนนกไหนวะ
เอาขนนกไปนั่นแหละขนนกที่จับอยู่อ่ะมันจะทำให้ยกของได้เบาขึ้นแล้วดีไหม
เออกูเอาติดหลังมึง <laughs> กูเอาติดหลังมึงอยู่อะไอ้ขนนกอะ
เอาไหมล่ะ
ไม่เอากูอยากได้สเต็ง
เอาโยนของไปติดหัว แล้วก็เออ
เอายาไหมยาไหม
ยาเหรอเผื่อไว้เหรอลดแพงไม่เอา
เลือดเลือดมึงเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ของเบา
เลือดเลือดมึงเหลือเท่าไหร่
เลือดเหลือ
มึงต้องมึงต้องกด E
ร้อยร้อยเจ็ดเลือดเหลือร้อยเจ็ดเต็มร้อยยี่สิบ
กูงั้นงั้นกูเอาเออเอาอะไรไปดีวะ
จริงๆเอายาเลือดก็ได้นะยาเลือดแปดเคอ่ะ เนี่ยโยนเข้าไปละ
โอเคโอเค
แล้วก็มีกระโดดสองครั้งอ่ะหมื่นหนึ่งอ่ะ
มึงมึงมึงจะใช้เหรอกูไม่ใช้แล้วไอ้เหี้ยแม่งไร้ประโยชน์มาก
แล้วเอาเผื่อกระโดดขึ้นอะไรอันนี้เพิ่มระยะแปดพันเอาไหม
เฮ้ย
หรือว่าเพิ่ม stamina กับกระโดดลัน
เออเอา stamina ไหม
เออ stamina ปะถ้างั้นไปเอาอะไรออกสักหน่อย
มันมันได้กล่องเดียวดิ
เอาอะไรออกสักหน่อยไหมมันมันเกิน กระโดดไม่เอาใช่ไหม เอาระเบิดอ่ะ
ระเบิดเอาเฮ้ยเดี๋ยวจำไม่ได้ว่ะเราได้ซื้อหรือเปล่าวะ
มีระเบิดมีเพิ่มแรงนะครับในการยกของมันจะเพิ่มระยะการยกของ stamina เพิ่มวิ่งไวอันนี้เพิ่มเลือดเผื่อเวลาโดนอะไร เพิ่ม strength ยกของ อ้าวเฮ้ย <laughs> รีบปิดการซื้อของเจเดี๋ยวก็ทับอ่ะ
เหลือเก้าเค ยอมเอาเอาเอาของเปล่า
ข้างข้างบนข้างบนมีระเบิดอะแต่ว่าแต่ว่ากดกดกดปุ่มแล้วอะต้องขึ้นรถแล้วอะ
ข้างบนไหนมีระเบิดไหน
ข้างบนเพดานมีระเบิดแต่รอบหน้าค่อยมาดูแล้วกัน เอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านผีสิง
เราเราไม่มีของ เอ้าแล้วยายาหาย
อ่า อ้าวไม่ได้หยิบมาเหรอเอา
เอ้ามึงเอาใส่ไม่ใช่เหรอกูไม่ได้เอาใส่
เออ ไม่ไม่ได้อาศัยนะ ไม่เป็นไร
เวรกรรม
เอาแบ่งแบ่งกันกินเราจะเพิ่ม status เก็บโดนที่ยกของได้เบาขึ้นก่อน
เฮ้ยจอมเดี๋ยวอย่าเพิ่งมึงยังไม่ได้กินอันนี้เลย
อะ นะ เออไม่เป็นไรเข้ามามันก็กินได้ต่อ
อ๋อหมายถึงว่าพอเข้าด่านเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอ่ะฮะนี่เริ่มกันที่ด่านห้านะจากคราวแล้วที่เราได้เล่นกันไว้ มา กินเพิ่มระยะคนละอัน
เพิ่มระยะกู
ใครเอาเลือดใครเอาอันนี้เลือดมีเท่าไหร่อัน
มีร้อยยี่สิบแต่ว่าเลือดกูลดเหลือเหลือเจ็ดสิบห้าเอ้ยเจ็ดสิบหก
งั้นกินเลือดไปเดี๋ยวขอ stamina แทนแล้วกัน
เออเพิ่มมันเป็นเก้าสิบละ เฮ้ยมันเพิ่มจากเดิมด้วยอะ
โอเค
เจ้
สวัสดีครับ จากนี้บ้านผีสิงเราก็จะไปหาของที่มีมูลค่าแล้วก็เอาใส่ในรถเข็นนี้กันนะครับเพื่อที่จะเอามาขายในช่องนี้ อ่า วิข้างหน้าก็มีของนะฮะเปิดมา เป็นของชิ้นใหญ่ แต่คนมีสเต็งเยอะบางครั้งก็ทำของแตกได้
กูว่ากูว่ากูเอาของไปไว้ที่อันนี้ดีกว่าแม่งเกะกะ
เอาของไปไว้เลยเนาะ ส่วนส่วนของเล็กๆที่แบบราคาห้าร้อยหกร้อยเนี่ยจริงๆผมว่าเอาไว้ทุบบอสน่าจะดี
ว่าไอตัวตลกอะเอามาทุบบอสนะดี
จะตลกแทง ที่มันหก
เฮ้ยแต่แต่มันมันแทงได้ดีสุดเลยไง
แล้วก็ damage มันขึ้นอยู่กับความเหวี่ยงด้วยถ้าเราเหวี่ยงแรงมันก็จะแรง
อ๋อ
เพราะว่าเออผมดูนะฮะแบบมันมีบางคนที่แบบแอบตรงมุมประตูเนี่ยแล้วก็เหวี่ยงปั๊บอย่างเงี้ย damage แรง ของในห้องนี้น่าจะหมด ไป ไปต่อกัน
อะไรอะเฮ้ย เฮ้ย
ในนี้มีลูกบาศก์นะครับ อุ๊ยมีมีนมด้วย
หม้อ
อามในนี้มีนมอามในนี้มีนม
อ่ะฮะฮะ
มีนม
มีนม
ใช่มีนม นมหลายๆตัวเนี่ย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 
ไอ้ดอกนี่ไปไหนอะ หลังหลังหลัง
เรียบร้อยฮะจัดการนมเออเสียงดนตรีอะไรอ่ะทำไมมัน surround อันนี้ยกไปคนละชิ้นได้ไหมครับเนี่ย
เออว่ะพอเข้ามาในห้องนี้นี่มัน
เออยกอันนี้ไม่ขึ้นอ่ะยกคิ้วไม่ขึ้นนะครับคิ้วมันหนักไป
อยากไปเราต้องเอาไปไว้ตรงนู้นน่ะตรงจุดขายเลยอ่ะ
เอาใส่รถเอาใส่รถใส่รถกันก่อน
เราเอาใส่รถเหรอ
ใช่แล้วก็ค่อยเอารถเข็นไปฮะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวยกขวดน้ำตามไป
กูยกขวดน้ำไปไว้ที่เกาะเอ้ยที่ที่ที่ขายของเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวยกไปละอ่าโอเคงั้นปล่อยนะ
ไปเลยไปเลยของกูของกู stamina กูมีสองอ่ะ
ไปงั้นเดี๋ยว
เฮ้ยจอมจอมบนนั้นมีหัวกอบบิน
สอง หัวก็ปิ้น
เออหัวกอบบินยกได้ไหม
อุ้ย ได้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 เดี๋ยวขึ้นไป
กูชอบเผลอเรียก strength ว่าเป็น stamina ว่ะเนี่ยหล่น
หัวก็ปิ้นไม่หนักมากยกได้อยู่
เกมแปลกๆวะ ได้ไหมเดี๋ยวกูเอาไปไว้เดี๋ยวกูเอาไปไว้ปล่อยเลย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 
อ่าโอเคนะปล่อยนะอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวกูไปไว้ตรงจุดขายเลยก็ได้ เกะกะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถเข็นตามไปด้วย นี่นะฮะเราก็จะ เอาของใส่รถ แล้วก็มันจะมีราคาอยู่หลังรถนะครับมาประมาณอุ้ย
เฮ้ยชนโอ้โห
มันชนอะไรอ่ะ
อะไรเรามึงก็ชนกู
โอ้ยชนคนเหรอ
โอ้ วันนี้ขนาดกู stamina
เรียกนี่เอาลงพื้นก่อนเอาเอาเอาลงพื้นก่อนปะเพราะว่ามัน
ลงพื้นลงพื้นลงพื้นแต่กูมี stamina สองกูยกคิวไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่จอม
โอเคโอเคแต่ผมนี่ยกไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ขึ้นก็เฮียแล้ว
ถ้ากด tab ดูแล้ว stamina ผมก็ไม่มีเลยครับ stamina ไม่เอ้ยไม่ใช่ strength strength ไม่มีเลย
ไม่ใช่ strength strength
strength ผมนี่ไม่มีเลย
กูมี stem strength สองอ่ะเอามึงไม่มีเหรอเอาเมื่อกี้กูเผื่อแดกโทษ
เออ strength ผมนี่ไม่มีเลยผมมี stamina ห้าเลือดหนึ่ง speed หนึ่งแล้วก็ lance หนึ่งนะครับ
ของกูมีเอ่อ อุ้ย
อย่างใครอ่ะ
ว่าน่าจะมือปืนปะ
เสียงมันแบบว่าปีจ้า
มันเป็น มันเป็นเสียงผิวปากมาก่อนกูว่าน่าจะมือปืนนะ
จริงเหรอ
เออ
ถ้าถ้าเจอมือปืนถ้ากด Q ทันคิดว่าน่าจะหมอบมันทันไหม
ก็คือมันจะเมินเราเหรอ
ไม่มันน่าจะยิงวืด
โอ้
ส่วนเอ่อผมได้ไปลองกับตัวอะไรนะเลเซอร์ เลเซอร์เวลามันจะปล่อยเลเซอร์ใช่ไหมเราก็แค่นั่งมันก็จะเลเซอร์ผ่านหัวเราไปแต่ถ้าเรานั่งแต่แรกอ่ะมันก็จะเล็งต่ำ
เหมือนข้างบนนี้ขึ้นได้อะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูแล้วกันนะครับ
โอเคครับผม
แม่งไม่ชินเลยแม่งคุยสุภาพเนี่ย
ผมไปตามด้วยกัน
ไม่มีอะไรเลยขึ้นมาทำไมเนี่ย
อุ้ยที่นี่มีคิ้ว
คิ้วอีกแล้วเหรอไหนอยู่ไหน
นี่ไงคิ้ว
อ่ะยกไปเถอะ อันนี้ไปไว้จุดใหม่ไหมตรงนั้นมันเกินงบประมาณ
ไปมาใส่รถกัน
เดี๋ยวหาหาอันนี้ใหม่เนาะ
เวลาเวลาจะหมุนของอ่ะคลิกขวานะแล้วมันจะมันจะขึ้นองศามาให้หมุนอ่ะ
อย่างไรอ่ะ เออใช่มันมีให้ทำนะรู้รู้อยู่แต่ว่าไม่เคยทำอ่ะ
ครับผมทำอยู่บางครั้งของ
อุ้ยมองข้ามไปได้ไงเนี่ยถ้วย
ไม่มีครับไม่มีใครอยู่ปลอดภัย ที่ผมเก็บแก้วมาแก้วหนึ่ง เฮ้ยอันนี้ก็มีนาฬิกาหกร้อย
เฮ้ย
เอ๊ะ ใช่ไหมจะเก็บอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กระโดดไม่ถึงอ่ะ
มามาตรงนี้มาตรงนี้
ยิงไม่ถึงวะ
มาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวเพิ่มระยะให้
เงี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่ากูกูกูน่าจะกระโดดได้อยู่
ไม่ต้องไม่ต้องกระโดดเออ เอางั้นเลยเหรอ มาผมช่วยยก
<laughs>
ตามลงมาโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงยของเงยขึ้นก่อนของเงยขึ้นก่อน
ใส่รถกัน
โอเค เข้าได้ไหมเนี่ย
รถอยู่ข้างหน้ามั้ง ของชิ้นเนี่ยแตกง่ายมาก
โคตรบอบบางอ่ะ เออ
จริง โอเคเนาะ
มันเกยให้มันเกยไปข้างหลังมันเกยไปทางไหนดีวะ
อ่า
ปล่อยนะ
โอเค
เฮ้ย กูว่าหาที่วางกูว่าหาจุดขายต่อไปก่อนดีกว่า
น่าจะพอได้นะ ใช่ผมว่าด้านนี้แน่เลย
เฮ้ยข้างบนข้างบนมีเหมือนจะมีของอยู่
แต่ของแทบจะเต็มแล้วนะฮะ
มันคืออ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่ของหลอนโทษ
เจอแล้วเจอแล้วห้องขาย
เดี๋ยวแล้วเหรอ อ๋อโอเค
มาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย เปิดประตูเหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่
เปล่ามันมันแผ่นมันเหมือนแผ่นดินไหวก็เลยหลอน
นึกว่าอะไร อ๋อ ผมก็ว่าเอ๊ะหมอบอะไรเพราะว่าเกมนี้ผีจะได้ยินเสียงที่เราคุยกันนะครับถ้าเกิดว่าเราคุยกันเสียงดังผีก็จะมาทันที ประมาณนั้น เอาคิ้วลงด้วย
แก
มาก ว่าแต่ว่าแต่มีโดรนไว้ยังไม่ได้ใช้เลย
อ๋อไอ้โดมไหนวะ
ก็ซื้อโดรนมาโดรนยกของ
อ๋อไอ้ที่ว่าไอ้
โดรนที่ทำให้ของเบา
อ๋อไอ้คิวเหรอ
ใช่ใช่
อยู่ไหนอะไม่ได้ไม่ได้เก็บมา
แต่ผมยังไม่ได้ อยู่ในตัวผมเนี่ยแหละผม
อ๋ออ๋อ
ยังไม่ได้เอาออกมาใช้ ผมมีประสบการณ์ที่แบบเปิดประตูมาแล้วก็เจอกับผีหัวกะโหลกลอยอย่างเงี้ย เซอร์ไพรส์แล้วก็ตายเลย
What the fuck
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบแย่มาก
เราเราเราให้มอนลอยได้ไหม
ให้มอนลอยเหรอไม่น่าได้เพราะมันขยับดิน ถ้าถ้าจะเอามอนลอยผมว่าต้องเอาก้อนกราวิตี้มาครับแรงโน้มถ่วง ตรงกลางมีของ
อุ้ย เฮียนี่ยกกูไปทำไมเนี่ย นี่นะขยันอุ้มกูเหลือเกินพวกนี่